สายครอบครัวที่ค่าตัวเบาๆอ่า
ใช่ ไม่แพงไม่แรง
อ่า อ่า
และที่สำคัญคือ Daylight เนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ
อ๋อ
อ่า
มา แอล อีอ่าแต่ราคาแบบผ่อนเบากว่าเยอะผ่อนแค่
ใช่ อือหือใช
แปดพันกว่าๆ แค่นั้น่เอง
รถครอบครัวสายเที่ยวสายลุยครบทุกจุดกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited สองพันสิบหก
ค่างวดแค่ แปดพัน กว่าๆเท่านั้นกับคู่ซีซูโม่
คู่สีซูโม่อ่ามากันแล้วอีกหนึ่ง
อ้าว อ่า
อีพี อ่า
อ่าถูกต้องเรียกว่าเป็นรถที่แบบว่ายอดฮิตของเราเลย
ใช่ที่เราสัญญากันไว้ว่ารถเข้ามาเป็นพวงเลย
อ่า
ไม่ใช่หมูนะฮะ ไอ เอชอาร์
<laughs>
วี เนี่ยนะฮะ
อา
อ่่า
ก็เรียกว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าเราขายดีที่สุดเลยเนาะในปีที่แล้วนะคะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นรถสายครอบครัวที่ค่าตัวเบาๆอ่า
ใช่ ไม่แพง ไม่แรง
อ่า
เบา ออปชั่นครบนะครับยกสูง่นิดๆก็เพราะเป็น
อ่าใช
เอส ยู วี นี่เอง
อ่าใช่เพราะว่าคือแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากหารถที่แบบว่าใช้แบบขับไปทำงานก็ได้
อ่า ครับ อ่า
พาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้เนาะขนคนขนของก็ได้อ่าก็คันนี้เหมาะเลย
อ่า ใช่ เพราะข้างหลังค่อนข้างกว้างใช่ฮะครบหมดอะนะฮะ
อ่าถูกต้อง อ่า
เดี๋ยว การ์ดพาไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าฮะว่าเจ้าตัว
อ่าโอเค ได้เลย
E-Limited เนี่ยมันได้อะไรมาบ้าง
อ่าโอเคค่ะพี่การ์ด
อ่าดูกระจังหน้าครับพี่พรนะฮะ
อืม
นะสีเทาตัดกับโครเมียมโอ้โหไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้ว
อ่า อ่า
และที่สำคัญคือ Daylight เนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ
อ๋อ
อ่า
มา แอล อี ดี มาแล้ว
ไม่พอไม่พอนี่นี่
ไฟตัดหมอก
ยังเป็น แอล อี ดีอีกโอ้โหอันนี้มองแค่รูปลักษณ์ข้างหน้านะฮะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ยังสวยเลยมองไปข้างๆสิฮะ
อ่า อ่า
สวยไหมฮะเอ้ย
ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> นี่หูช้างได้ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วล้อแม็กจากโรงงานพี่พรได้ได้ขอบ
อ่า
สิบเจ็ด
อ่า
นะฮะ โอ้โหลายนี้แบบโครเมียมตัดดำ
อือหือ
โอ้โห ด้านข้างกว้างไหมฮะ มือจับโครเมียม
เออ โอเค
กุญแจเป็น keyless แล้ว
อ่ะเป็น keyless แล้วก็เรียกว่าแบบสายครอบครัวเนาะสายแบบแม่บ้านก็ชอบน่ะ
ใช่ ใช และที่คนชอบของ เอช อาร์ วี คือนี่ฮะพี่พร
อ่า
มือจับอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่าใช่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะที่ว่าแบบว่าเขาจะทำมือจับมาอยู่ตรงนี้คือทำให้แบบว่าดีไซน์มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเนาะ
ไม่ต้องโชว์ อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่
อ่าอย่างนี้นะอ่าโอเคสบายเลย
อ่า สบายเลย ไอ้นี่ชุดแต่งเราติดให้นะครับหูฉลามมีให้
อ่ามาเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคมาด้านหลังด้านหลัง
นี่ฮะที่คนชอบเหมือนกัน
อ่า
ไฟท้ายตัว E-Limited เนี่ยได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วฮะพี่พรอ่า
อ๋อโอเค เรียกว่า แอล อี ดี มาทั้งคันแล้วล่ะ
ใช่ โหดำเงางามดูเปิด
อ่า โอเค ท้ายอ่ะมาดูท้าย
อ่า นี่ฮะท้าย
อ่า
ฟางฝางฮะ พับหกสิบสี่สิบ
อ่า
อ่า
ก็คือเรียกว่าสำหรับที่บอกเนาะเมื่อกี้ที่ว่าจะขนคนก็ได้ขนของก็ดีอ่าเวลาพับเขาก็ดีไซน์มาให้แล้วว่าจะพับแบบ
ครับ ใช่ อ่า
หกสิบสี่สิบ ได้อ่าเรียกว่าวันไหนที่อยากเอ่อขนคนด้วยขนของด้วยก็ยังสามารถที่จะครบนั่งได้สี่คน
ใช่อย่าง อ่า ครบครบ อย่างที่บอกไปแหละรถครอบครัวสายเที่ยวสายลุย โอ้โห
อ่าโอเค
ช้อปปิ้งสบายอ่า
เรียบร้อย
ข้างนอกเป็นไงฮะ สวยไหมฮะ
สวยสปอร์ตอ่า
เงาวิบวับ อยากดูข้างในแล้วครับพี่พร
อ่ามามาเอามาเรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะอ่าก็ตัวนี้นะคะได้เบาะหนังมาแล้วได้เบาะหนังดำมาแล้วอ่าโอเค
อ่า ใช่ อา อา
แล้วก็ได้เป็นไง Push Start
โอ้โฮ
อ่า Push Start ด้วยนะคะ
ครบเลย
เอ่อ ครบ อ่า แล้วก็พวงมาลัยเนาะ
มา
ได้ตัว เอ่อ multi มาแล้วนะคะ แล้วก็มีที่สำคัญคือมี
อืม
Cruise Control ด้วย
โอ้โฮ ขับสบาย
อ่า สำหรับคนที่แบบว่าขับทางไกลบ่อยๆนะคะ
อา
อย่างที่บอกเนาะ วันธรรมดาอาจจะแบบต้องขับไปทำงานไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อา
ก็ใช้ได้
อะฮะ ได้อะไรบ้างครับเนี่ย?
อ่าก็คือหน้าจอก็ได้ touch screen มาแล้วนะคะ
โอ้โฮ
ได้ touch screen มาเรียบร้อยแล้วอ่า
ครบๆดิจิทัลแล้วอ๋อ
แอร์ก็แบบดิจิตอลมาเรียบร้อย อ่าโอเคเนาะ เกียร์ก็ตามปกติแหละนะคะ ก็คือ
อาเบรกมือไฟฟ้า
อ่า ได้แบบว่าเบรกมือไฟฟ้า
เบรกโฮได้ อะไรที่สำคัญนะพี่พร ตัว E Limited เนี่ยได้
อ่า
Airbag ถึง แปดลูก
โอ้โฮ เรียกว่าแบบปลอดภัยสุดๆเลยนะคะ
ใช่ โอ้โฮ
อา แล้วก็คือในส่วน
แล้วก็ ที่เพิ่มมานี่ ๆ ๆ
อา
Piano Black ได้แล้ว
อา
ก็คือเหมือนตัวท็อปทุกอย่าง
คอนโซล
ใช่แล้วก็วงแหวนที่
อา
อ่า ลำโพงได้แล้ว
อา
เออ เหมือน อี แอล ทุกอย่างอะ ต่างกันแค่
อา
Sunroof แค่นั้นแหละ
ไม่มี Sunroof อา
ใช
แต่ราคาแบบผ่อนเบากว่าเยอะผ่อนแค่
่ อื้อฮือใช
แปดพันกว่าๆ แค่นั้น่เอง แล้วก็ในส่วนของเบาะหลังนะคะ สำหรับสายครอบครัวก็คือมีตัว ISOFIX มาให้แล้วเดี๋ยวยังไง
อา
เดี๋ยวไป insert โอเค
อา เนี่ย ๆ หมอ โอ้โฮ ผมชอบช่อง Power Outlet มากเลยครับ
อา แบบว่า
มียู
power outlet ก็แบบว่า
เอส บีเอช ดี เอ็ม ไอ
เฮ้ย มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วยอะเฮ้ย
โอ้โฮใช่
เพิ่งเห็น เรียกว่าแบบว่า
แล้วก็วางจอ เอ๊ย วางมือถือตรงนี้ได้เลย
อา โอเค
อา
นะคะแล้วก็มี Econ Mode มาด้วยนี่สำหรับใครที่แบบว่าต้องการแบบว่าประหยัดน้ำมัน
ใช่ อา
คือจริง ๆ เครื่องมันก็ไม่ได้แบบว่ากินน้ำมันมากเนาะ เพราะว่า
อาหนึ่งจุดแปด ยังประหยัด
ตัวเอช อาร์ วี เนี่ยก็คือเรียกว่า เอ่อ เปลี่ยนมาเป็นเครื่อง พันแปด
ใช่
เพื่อว่า เอ่อ สำหรับคนที่แบบไปเจอรุ่นก่อนหน้านี้เนาะ
อา
ที่แบบบ่น
ใช่
ๆ กันว่ากินน้ำมัน
อา
เอช อาร์ วี ก็คือแบบว่า เอ่อ ลดเครื่องลงมา แต่ว่า
ครับ
ทำให้ยังสามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะคะ
อา
แต่ว่าก็คือมี Econ Mode มาสำหรับ เอ่อเพื่อประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมด้วยเนาะ
ใช่ เฉลี่ยแล้วประมาณ สิบห้าสิบหก กิโลลิตรเลย
อาสบาย ๆ เลยนะคะ
อาแต่นี่ ๆ ๆ พี่พรสำคัญเลย
อาโอเค อันนี้ก็คือ อันนี้คือที่เพิ่มเข้ามาเนาะ
อา
ก็คือหน้าจอหลังเนี่ยเป็นแบบระบบตัดแสงอัตโนมัติ
ตัดแสงอัตโนมัติ อา
อา ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าขับขี่ตอนกลางคืนเนาะ
ครับอา
อา ก็คือจะช่วยตัดแสงทำให้เราแบบว่าขับง่ายขึ้น แบบว่ามองรถหลังง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ อา
ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น
แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตัวนี้ คือที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติแล้วด้วย
อาโอเค
อา
เรียกว่า ออปชันจัดเต็มในราคาเบา
ครบ อา
ๆเราไปสรุปราคากันอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะอา
เบามาก ได้ครับลงตัวหมดครับรถมันไม่ได้ยาวมาก
อา ลงตัวหมด
ไม่ได้สูงมากนะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลย
อา อา อากะ
อาค่าตัวผ่อนเท่าไรนะพี่พร
ผ่อนแค่ แปดพัน กว่า ๆ เท่านั้นเองนะคะกับ
แปดพันกว่าบาทครับ
Honda เอช อาร์วี
ใช
นะคะ E Limited ปี
่
สองพันสิบหก นะคะราคาแค่
ใช่
สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาท
บาทเท่านั้นอา
เท่านั้นเองโอ้โฮคุ้มแล้วครับ บอกเลยได้ไปนี่คุ้มจัด
อา
นะ ไม่ว่าค่างวดก็จะเบา ออปชันก็จะครบ
แต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ปีใหม่กว่านี้
อะไรนะ อา
อยากได้รุ่นที่แบบว่าเป็น อีแอล
อา
อา หรือว่าอยากได้แบบว่า
เรามีไปถึง
เออ
อาร์ เอส เลย
อ่าใช่
ตัว Minor Change อาร์ เอส ปีใหม่ ๆ เลย
อ่า หรือว่าอยากได้สีขาวยอดฮิตอ่าแพนไปนิดนึงไปนิดนึง
อ่า อันนี้นี่นี่แพนไปนิดนึงสีขาวก็มีเป็น
อ่า
E Limited เหมือนกัน
อ่า อีเต็ดสีขาวก็มีนะคะเออ
อ่าโหบอกแล้วรถเรามาเป็นพวงเยี่ยงหมู
เออจริงๆ ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบว่ากองทัพ
อ่า
เอช อาร์วี
ใช่
แต่ว่าก็เอาเอาคันนี้มาให้ดูก่อน
อ่า
อ่าเดี๋ยวว่า
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
เออ
เนื้อรอหมัก <laughs> โอเค
<laughs>
ไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันกับช่องเราเนาะ
อ่า แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ
ครับ
สามารถเข้ามาได้ที่ Sumo Car อยู่อ่อนนุชแปดสิบนะคะติดกับโลตัสอ่อนนุชแปดสิบเลยนะคะ
ใช่ ใช่มากันง่าย ๆ เลยก็เรามีน้องแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะ
อ่า นะคะ
อ่า จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ส่งฟรีทั่วไทยเลยฮะอ่า
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะทัก
ครับ
inbox มาเลย น้องสามารถวิดีโอคอลให้ดูรถได้นะคะ
ใช่
แล้วก็สามารถส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ
อืม ใช่
ผลผ่านปุ๊บทำไงคะ
ส่งเลย
ส่งรถหน้าบ้านเลยนะคะ
อ่าถึงหน้าบ้านเลยฮะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมาก ๆ สมัยนี้นะครับเพราะเรามั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วนะครับโอเค
อ่าโอเคค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนกับคู่ซี้ซูโม
ซูโม่
่